ครับ ทุกคนเห็นไหมครับ เดือนนี้มีแจกเกียร์7ดาวครับผม โอ้ my god คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ผมจะมาบอกว่าแจกเกียร์7ดาว โอ้โห ตัวเลย เราต้องไปดูกันครับ มีโอ้โห โอ้โห มาเพียบเลยครับ ไปดูแพ็คกันครับ แพ็คนี้ 7.5 ปี ให้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่ว่าผมสนใจคือแพ็คนี้ครับ มันจะมีร่างของบาวตลกกับตัวเซลลี่แม่มดนะครับ ส่วนตัวผมว่าก็งั้นๆครับ แต่ผมต้องการแพ็คนี้ 600 บาท ได้เกียร์6ดาว 6 ดาว 6 7 ดาวแบบสุ่มด้วยครับ ที่เหลือก็เป็นแพ็คเดิมๆนะ แล้วก็จะมีเพิ่มโอกาสเป็นด้านของ บอสแสงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ซ่อมบำรุงอยู่นะ ก็สั้นๆครับ